กินอาหารฮ้อน ใจ๊จ๊อนส่วนตั๋ว ล้างมือด้วยสบู่และเจลแอลกอฮอล์ สวมหน้ากากอนามัย เว้นระยะห่างทางสังคม และสแกน คิว อาร์ Code ไทยชนะ จะทำให้ท่านห่างไกลโรคโควิด สิบเก้า ได้ ตั้งกำลังให้เกียรติติดตามรับฟังสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จังหวัดเชียงใหม่ จากนี้ไปขอเชิญท่านรับฟังรายการมก.พบประชาชน ช่วงสุขภาพ หูตันโควิด สิบเก้า เจ้า ขอเชิญท่านรับฟังรายการมก.พบประชาชนช่วง สุขภาพ หูตันโควิด สิบเก้า พบกับข่าวสารความรู้จากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ทางสถานีวิทยุมก.มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จังหวัดเชียงใหม่ ออนไลน์ทั่วโลก หูก่อน หูตัน ป้องกันได้เจ้า
นี่นี่เธอฟังอะไรอยู่หรอ
กำลังฟังรายการวิทยุออนไลน์ย้อนหลังอยู่จ้า
ฮะ เดี๋ยวนี้รายการวิทยุฟังย้อนหลังได้ด้วยเหรอ
ใช่เลย ตอนนี้รายการวิทยุของสถานีวิทยุมก หรือ เค ยู Radio Plus สามารถรับชมย้อนหลังได้ทั้งภาพและเสียงเลยนะ
ว้าว ดีจัง เราเคยฟังแต่รายการสด แต่พอไม่ว่างก็อดฟังทุกทีเลย
นี่เลย เข้า YouTube แล้วพิมพ์คำว่า เค ยู Radio Thailand เท่านี้ง่ายๆเอง ทั้งรายการเกษตร คำศัพท์อาเซียนน่ารู้ ข่าวสารสุขภาพ และเกร็ดความรู้มากมาย รับชมได้
ทุกที่
ทุกเวลา เพราะเราคือ
เพราะเราคือ
สถานีวิทยุมก วิทยุเพื่อการเกษตร ภาษา วัฒนธรรม และบริการสาธารณะ
หลายประเทศทั่วโลกกำลังประสบปัญหาพลังงานและอาหาร แต่ประเทศไทย สามารถสร้างแหล่งอาหารและพลังงานที่มาจากพืชบนที่ดินของเราได้ ถ้าวันหนึ่ง ที่ดินเหล่านี้หายไป คนไทยจะขาดอาหารพลังงาน เครื่องนุ่งห่มที่อยู่อาศัยและยารักษาโรค
ร่วมรักษาที่ดินทำกินสำหรับวันนี้และวันหน้า เพื่อความมั่นคงของลูกหลานไทยในอนาคต สถานีวิทยุมก.รณรงค์ให้เกษตรกรไทยไม่ขายที่ดินทำกินสร้างแผ่นดินเกิด
เกษ ตรนี่หล่อจริงๆผู้หญิงเขาอยากรู้จัก เกษตรนี่หล่อยิ่งนักถ้าใครรู้จักกินผักฟรีฟรี
ผู้หญิงเขาชมกันใหญ่
เกษตรรูปหล่อใช่ไหม
ถ้าใครรักใครกินไก่ฟรีฟรี
เกษตรนี่หล่อจริงๆผู้หญิงเขาอยากรู้จัก เกษตรนี่หล่อยิ่งนักถ้าใครรู้จักกินผักฟรีฟรี
ผู้หญิงก็ดูไม่เบื่อ
เกษตรรูปหล่อเลิศเหลือ
ถ้าใครที่เชื่อกินเนื้อฟรีฟรี
เกษตรนี่หล่อจริงๆผู้หญิงเขาอยากรู้จัก เกษตรนี่หล่อยิ่งนักถ้าใครรู้จักกินผักฟรีฟรี
ผู้หญิงว่าไม่มีใครคม
เกษตรนี่หล่อน่าชม
ถ้าใครสนิทสนมกินนมฟรีฟรี
เกษตรนี่หล่อจริงๆผู้หญิงเขาอยากรู้จัก เกษตรนี่หล่อยิ่งนักถ้าใครรู้จักกินผักฟรีฟรี
ผู้หญิงเขาก็ชมเราเอ่ย
เกษตรรูปหล่อแม่เอ๋ย
ถ้าได้ชิดเชยกินเนยฟรีฟรี
เกษตรนี่หล่อจริงๆผู้หญิงเขาอยากรู้จัก เกษตรนี่หล่อยิ่งนักถ้าใครรู้จักกินผักฟรีฟรี
ผู้หญิงนะเขาชมทั่วหน้า
เกษตรนี่หล่อนักหนา
ถ้าใครราคากินปลาฟรีฟรี
เกษตรนี่หล่อจริงๆผู้หญิงเขาอยากรู้จัก เกษตรนี่หล่อยิ่งนักถ้าใครรู้จักกินผักฟรีฟรี
ผู้หญิงนะเขาชมเราอยู่
เกษตรรูปหล่อน่าดู
ถ้าใครเคียงคู่กินหมูฟรีฟรี
เกษตรนี่หล่อจริงๆผู้หญิงเขาอยากรู้จัก เกษตรนี่หล่อยิ่งนักถ้าใครรู้จักกินผักฟรีฟรี
แม้ผู้หญิงเขาชมกันลั่น
เกษตรรูปหล่อพวกฉัน
ถ้าใครเป็นคู่มันละกินมันฟรีฟรี
เกษตรนี่หล่อจริงๆผู้หญิงเขาอยากรู้จัก เกษตรนี่หล่อยิ่งนักถ้าใครรู้จักกินผักฟรีฟรี
สวัสดีเจ้าท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมคู่ตัน ปิกมาพบกับรายการมก.พบประชาชนช่วงสุขภาพหูตันโควิด สิบเก้า นะเจ้ากับทีมงานสถานีวิทยุมก.มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จังหวัดเชียงใหม่ เอ เอ็ม Stereo ความถี่ หกร้อยสิบสอง กิโลเฮิรตซ์ คลื่นสายสุดออกอากาศในแปดจังหวัดภาคเหนือตอนบน หรือพอตึงภาพได้ยินตึงเสียงที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เคอร์พลัส หกหนึ่งสอง ดอท คอม Facebook Live และ YouTube สถานีวิทยุมก.เชียงใหม่ ก็ได้ยินตึงเสียงหันตึงภาพผ่านระบบมือถือปฏิบัติการ iOS หรือ Android ก็ได้ อยู่ที่ไหนก็รับฟังกันได้ทั่วโลกข้าเจ้าแสงเทียนเนียมทรัพย์ฮับในที่ดำเนินรายการนำเอาเรื่องราวเกี่ยวกับสุขภาพมาฝากท่านฟังกัน หูก่อนหูตันป้องกันได้ โดยเฉพาะโรคโควิด สิบเก้า ที่ระบาดระลอกใหม่ในช่วงนี้เจ้า ข้าเจ้าเสงเทียนเนียมทรัพย์ฮับในที่ดำเนินรายการนะเจ้าวันนี้อยู่พร้อมกับทีมงานศูนย์อนามัยที่หนึ่งเชียงใหม่กรมอนามัยก็มีคุณหมอนงนุชภัทรอนันตนพเป็นผู้อำนวยการศูนย์อนามัยที่หนึ่งเชียงใหม่กรมอนามัยดูแลอยู่นะเจ้าวันนี้มาขอความรู้เรื่องของการเกียมเกษียณอายุอย่างมีคุณค่าพาชีวายืนยาวมีเคล็ดลับอะไรจะใดเทคนิคจะใดในการดูแลสุขภาพให้ดีนะเจ้าเราไปขอความรู้กันต่อกับคุณสุพรรณีวงแก้วจากกลุ่มพัฒนาการส่งเสริมสุขภาพวัยสูงอายุศูนย์อนามัยที่หนึ่งเชียงใหม่กรมอนามัยกันต่อดีกว่าเชิญเจ้าคุณสุพรรณีวงแก้วเจ้า
เจ้าตะกี้ไปแล้วผ่านไปแล้วห้าข้อนะเจ้าเนาะ
แม่นจ้ะ
ในเรื่องของการมีกิจกรรมทางกายการกินผักผลไม้ ห้ากำมือนะเจ้าการดื่มน้ำน้ำวันละแปดแก้วนะเจ้า เจ้าการก่อการงดการดื่มสุรานะเจ้า
เจ้า
ต่อไปนะเจ้าจะเป็นเรื่องของข้อที่เนาะในเรื่องของการตรวจสุขภาพประจำปีนะเจ้าเราควรจะมีการตรวจสุขภาพประจำปีบ้างแล้วก็มีการตรวจเรื่องของติดตามข้อมูลด้านสุขภาพของเราบ้างนะเจ้าในเรื่องของการวัดความดันนะเจ้า การพบแพทย์ห้องนะเจ้าในเรื่องของการตรวจสุขภาพนะเจ้า ทำให้เราติดตามเอ่อภาวะสุขภาพได้นะเจ้าบางทีบางคนแบบไปตรวจซักเตื้อ มาป้าแหมกรรมนี่มีอาการป่วยที่รุนแรงแล้วเขาจะรอให้มีอาการมาได้นะคะเขาต้องมีการส่งเสริมและป้องกันสุขภาพก่อนที่จะป่วยนะคะเนาะเจ้าเนาะ
เจ้า
เจ้า
ปีหนึ่ง
อย่างน้อยปีละหนึ่งครั้งเจ้า
จะไปหาคุณหมอเห็ดเตื้องเนาะตรวจสุขภาพนะเจ้า
เจ้า
ส่วนใหญ่คุณหมอเพิ่นจะกวดอะไรอย่างพ่องอ่ะเจ้าคุณสุพรรณีเจ้า
เจ้า ส่วนใหญ่เริ่มแรกก็จะมีเรื่องของตรวจความดันเบาหวานนะเจ้าเรื่องของการทำงานของปอดนะเจ้าการทำงานของไตนะเจ้าในในวัยที่เอ่อเข้าสู่วัยเกษียณแล้วนะเจ้า
เจ้า
แล้วก็ในเรื่องของปัสสาวะนะเจ้า
อืมเจ้าพอหลายเรื่องเหมือนกันเนาะเจ้า
เจ้า เจ้าแล้วก็ตรวจเลือดเบื้องต้นในเรื่องของเขาว่าเรียกว่า ซี บี ซี ตรวจเลือดเบื้องต้นนะเจ้าก่อนนะเจ้าเพื่อคัดกรอง ภาวะสุขภาพเบื้องต้นก่อนนะเจ้าในการตรวจสุขภาพประจำปีนะเจ้า
เจ้าเพราะส่วนใหญ่ผู้สูงอายุ
สุขภาพ
ก็จะมีปัญหาหมู่เนี้ยเนาะเบาหวานความดันไขมันจะเอี้ยนะเจ้าเนาะ
เจ้า เจ้า
เพราะนั้น
ตอนนี้ตอนนี้กลุ่มงานคลินิกส่งเสริมสุขภาพของศูนย์อนามัยที่หนึ่งเชียงใหม่ก็เปิดรับบริการในการตรวจสุขภาพคัดกรองสุขภาพเบื้องต้นอยู่นะเจ้า
อืม
ท่านผู้ชมที่ผู้ฟังที่สนใจในการตรวจสุขภาพคัดกรองสุขภาพของตนเองนะเจ้าและสามารถเข้ามาได้นะเจ้าโทรสอบถามได้เลยนะคะ
เจ้าที่ศูนย์อนามัยที่หนึ่งเชียงใหม่เฮาเอี้ยนะเจ้าเนาะ
เจ้า เจ้า
เจ้า
เจ้าแล้วก็เรื่องต่อมานะคะเรื่องที่เจ็ดนะเจ้าจะเป็นเรื่องของการนอนหลับอย่างเพียงพอ อย่างไรเพียงพอนอนหลับวันละ เจ็ดถึงแปด ชั่วโมงนะเจ้า แล้วก็การนอนนะเจ้าถือว่าเป็นการพักผ่อนที่ดีที่สุดนะเจ้า เพราะว่าร่างกายนะเจ้าจะมีการซ่อมแซม การสึกหรอนะเจ้าในขณะที่นอนอยู่นะเจ้า เพียงพอจะส่งผลอย่างไรต่อร่างกายนะเจ้าแล้วก็จิตใจตัวนะเจ้านอนแบบเพียงพอจะทำให้ร่างกายทรุดโทรมนั่นเพราะว่าการซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอน่ะลดลงนะคะการมีอาการมึนงงเวียนศีรษะปวดหัวหงุดหงิด สมาธิบ่ดีในแต่ละวันเลยค่ะการตัดสินใจก็จะลดลงโดยนะเจ้าดังนั้นการนอนวันละ เจ็ดถึงแปด ชั่วโมงนะเจ้าถือว่าเป็นการพักผ่อนแล้วก็ซ่อมแซมร่างกายนะเจ้า
เจ้า
เจ้า แล้วก็อันที่ข้อสุดท้าย
ก็ เจ้า
เจ้าคุณแสงเทียนว่าไงเจ้า
<laughs> ว่าการนอนเนี่ยส่วนใหญ่ป้าอุ้ยแม่มอนเปิ้นจังหลับเมื่อวันเจ้าคุณสุวรรณีเจ้า
อ๋อ
เมื่อคืนอุ้ยบ่ค่อยหลับแต่ใดอ่ะเมื่อวานนี้จังงีบหลับเป็นเตื้อเอ็มเป็นหยังเนาะเจ้าเนาะ
ค่ะ เจ้าแต่ว่าการนอนที่เอองีบหลับประวันได้ค่ะแต่ว่าการนอนที่มีคุณภาพจะต้องนอนกลางคืนเจ้าเพราะว่าฮอร์โมนต่างๆโกรทฮอร์โมนที่จะช่วยซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอมันจะหลั่งกลางคืนค่ะถ้านอนกลางวันคุณจะนอนบ่ได้ได้ยังเจ้า
เจ้า อ๋อ <laughs> เนาะ
เจ้าต้องนอนกลางคืนมีประสิทธิภาพในช่วงสี่ทุ่มถึงตีสองนะคะ
เจ้า เจ้า
เจ้า
อันก็เข้าให้เป็นเล่านอนให้เป็นเวลาอีกก็แล้วกันเนาะเจ้าเนาะเจ้า
แล้วก็ เจ้า แต่อย่าอย่าไปดื่มน้ำก่อนนอนนะเจ้าอย่าเอามาปนกันนอนดื่มน้ำแปดแก้วก่อนนอนสองแก้วอีบ่าได้นะเจ้าต้องห้ามดื่มน้ำก่อนนอนเพราะว่าจะรบกวนการนอนหลับของผู้สูงอายุเองนะเจ้าเนาะ
เจ้าได้เจ้า
เจ้า สุดท้ายเลยข้อที่แปดนะเจ้าจะเป็นเรื่องของการดูแลสุขภาพช่องปากโดยที่ ดูแลโอ้โหสุขภาพช่องปากนี่มีหลายขนาดเลยอีเนาะเจ้าเนาะแต่ว่าเราเน้นในเรื่องของการแปรงฟันก่อนนอนเจ้าเพราะว่าการแปรงฟันก่อนนอนสำคัญยังไงในช่วงระหว่างที่นอนนะเจ้าจะมีการเติบโตของแบคทีเรียในช่องปากเจ้าถ้าบ่มีการแปรงฟันก่อนนอนกินมาหมดวันแล้วค่ะแบคทีเรียก็เจริญเติบโตในช่วงที่เรานอนนั่นน่ะเจ้าทำให้เกิดฟันผุนะเจ้าในผู้สูงอายุได้อะค่ะ
อืม เจ้า
เจ้า
ส่วนใหญ่ผู้สูงอายุแต่แต่นี้เพิ่นก็จะมีฟันปลอมอีแม่นก็เจ้าคุณ
เจ้า
<laughs> สุพรรณีเจ้าบางทีก็
เจ้า
ต้องต้องเอาฟันปลอมออกมาทำความสะอาดเหมือนกันเนาะเจ้า
กรณีที่มีฟันฟันปลอมนะเจ้าก็ต้องเอาฟันปลอมออกมาทำสะอาดก่อนนะเจ้าทุกวันเลยนะคะ
เจ้า อันนี้ก็
เจ้าแล้วก็จะมีการดูแลช่องปากค่ะไปหาคุณหมออย่างน้อยปีละหนึ่งครั้งก็ได้นะเจ้าในเรื่องของการตรวจสุขภาพช่องปากเนาะเจ้าเนาะแล้วก็การดูแลแปรงฟันอย่างใดให้ถูกต้องนะเจ้า
เจ้า เจ้า
ก็คือสองสองสองนะเจ้าสองตัวแรกก็คือการแปรงฟันอย่างน้อยวันละสองครั้งเช้าก่อนนอนเนาะเจ้าเนาะแต่สำคัญที่กว่าคือการแปรงฟันก่อนนอนนะเจ้าแปรงฟันก่อนนอนเสร็จแล้วเราจะแปรงฟันเย็นก็ได้นะคะก็คือแปรงหลังแปรงฟัน
เจ้า แปรงฟันก่อนนอนกับเมื่อเช้าเองเนาะเจ้าเนาะ
ของเป็นการ เจ้า เจ้า
เจ้า บางท่านกินข้าวแล้วก็แปรงฟันอีกก็บ่เป็นหยังอีมันก็เจ้า
ก็แบบเป็น เจ้ากินข้าวแล้วก็แปรงฟันแล้วก็บดีกินอะไรอย่างเข้าไปแหมอีนะเจ้า
เจ้า
เช่นเขาเพิ่งกินลูกอมสักหน่อยแล้วน้ำตาลตามกินลูกอมสักหน่อยถ้ากินลูกอมเสร็จเขาก็ต้องมีการบ้วนปากก่อนเนาะเนาะถ้าลูกอมเนี่ยเจ้าเพราะว่าบ่มีเศษอาหารค้างแต่ว่าจะกินอาหารขบเคี้ยวแปรงฟันก่อนนอนแหละแต่ว่ากินอาหารขบเคี้ยว
อืม อืม
ได้นะคะเจ้าสองตัวที่สองนะเจ้าจะเป็นการแปรงฟันที่ใช้ระยะเวลานานสองนาทีนะเจ้าบางคนถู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 อ่ะมาถึงสามเล็ดเซตเลยถึงสามนับหนึ่งถึงสามนะเจ้าแต่ต้องแปรงฟันสองนาทีนะเจ้าเพราะว่าเขาบอกว่าระยะเวลาที่การแปรงฟันให้สะอาดเนี่ยจะต้องใช้เวลาสองนาทีนะเจ้า
เจ้า เจ้า
เจ้าสองตัวสุดท้ายนะเจ้าสองตัวที่สามนะเจ้าเป็นการงดรับประทานอาหารหลังแปรงฟันสองชั่วโมงเพราะว่าหยังเพราะว่าจะทำให้สารเคลือบฟันนะคะฟลูออไรด์สารฟลูออไรด์เนาะในยาสีฟันนะคะมีประสิทธิภาพในการป้องป้องกันฟันสูงสุดนะคะสองชั่วโมง
อืม
ห้ามกินอย่างเลยหลังแปรงฟันเองเจ้า
เจ้า
เจ้า
โอ้ หลักการนี้บ่ยากเนาะ
เจ้าสำหรับ
<laughs> สองสองสองนี่นะบ่ใช่เลขเด็ดแม่นก็เจ้า
<laughs> เจ้า เจ้าสองสองสอง
<laughs>
อาจจะเป็นเลข
เจ้า
ฟันนะเจ้า
เจ้า
เจ้าสำหรับแปดพฤติกรรมสุขภาพที่พึงประสงค์นี้นะเจ้าก็ทำให้ผู้เกษียณผู้ที่กำลังเกษียณหรือผู้ที่เกษียณแล้วนะเจ้าสามารถมีสุขภาพที่แข็งแรงได้นะคะสุขภาพดีได้นะเจ้า
แปรง เจ้า
เอ่อย่อยๆก็คือทวนใหม่นะเจ้าหกอย่างที่ต้องทำสองอย่างที่ไม่นะคะหกอย่างที่ต้องทำคือมีกิจกรรมทางกายกินผักผลไม้ อย่างน้อย นะคะดื่มน้ำวันละแปดแก้วนอนหลับพักผ่อน เจ็ดถึงแปด ชั่วโมงนะคะแปรงฟันก่อนนอนแล้วก็มีการตรวจเช็คสุขภาพประจำปีนะเจ้า แล้วก็สองไม่ก็คือไม่ดื่มสุราไม่ บุหรี่ค่ะเจ้า
เจ้าสุไม่ดื่มสุราไม่ไม่สูบบุหรี่เจ้า
สุราไม่สูบบุหรี่เจ้า
เอาละอันนี้เป็นเคล็ดลับเนาะที่จะทำให้เราสุขภาพดีนะเจ้ามีแปดอย่างด้วยกันนะเจ้าแล้วก็ช่วงนี้เจ้าคุณสุพรรณีวงแก้วเจ้าในฐานะที่ก็ดูแลเรื่องงานส่งเสริมสุขภาพวัยพวกอุ้ยแม่มอนผู้สูงอายุเฮาศูนย์อนามัยที่หนึ่งเชียงใหม่นะเจ้าแล้วก็ช่วงนี้เป็นช่วงการระบาดของโควิด
เจ้า เจ้า เจ้า
สิบเก้า ทั่วโลกรวมถึงประเทศไทยเฮาเนาะเฮาจะดูแลสุขภาพ
เจ้า
ชีวิตสำหรับคนวัยเกษียณรวมถึงผู้สูงอายุและคนทั่วไปกันจะได้ดีเจ้าช่วงนี้เจ้า
เจ้าสำหรับช่วงนี้นะเจ้าก็เป็นห่วงพ่ออุ้ยแม่มอนเนาะที่อยู่ทางบ้านนะเจ้าเนาะในเรื่องของการปฏิบัติตัวว่าจะเออในเรื่องช่วงของโควิดระบาดเอง ก็จะมีมาตรการในเรื่องของเอ่อมาตรการนะเจ้าในการป้องกันโควิดนะคะของผู้สูงอายุเองนะคะจะมีมาตรการ D M H T T A นะเจ้ามีอย่างปลาล้ำพ่องอีนะเจ้าตัว D ตัวแรกนะเจ้าก็คือ distancing การเว้นระยะห่างระหว่างบุคคลเจ้าป้าอุ้ยแม่มอนที่อยู่ทางบ้านนะเจ้าก็คือ การแสดงความฮักนะเจ้าอย่าเพิ่งไปเข้าไปกอดหอมหรือว่าเข้าไปใกล้ลูกหลานเกินไปนะคะเพราะว่าเฮาอะอยู่ทางบ้านก็จริงแต่ว่าลูกหลานเฮาออกไปทำงานนะเจ้าได้สัมผัสกับผู้คนเยอะๆนะเจ้าเนาะซึ่ง การสัมผัสเยอะๆจะทำให้อาจจะเป็นการ เอ่อเป็นนำโควิดเข้ามานะเจ้าเขาก็ควรอยู่เว้นระยะห่างจากบุคคลนะคะแล้วก็บ่เข้าไปในกลุ่มเสี่ยงนะคะหมู่บ้านไหนที่มีกลุ่มเสี่ยงมีคนเสี่ยงติดโควิดนะคะเขาก็จะเลี่ยงสถานที่นั้นไปนะเจ้า ดีแรกนะคะ distancing การเว้นระยะห่างนะเจ้า M M ตัวที่สอง M นะคะเรื่องของ mask นะคะหน้ากากอนามัยนะเจ้าเนาะในเรื่องของหน้ากากอนามัยก็จะคือบางคนก็จะห้อยอยู่ใต้กลางไอ้เนาะเจ้าเนาะ
เจ้า
หน้ากากอนามัยนะคะเจ้าเขาต้องใส่ไว้ตลอดเวลานะคะจะช่วยในเรื่องของการป้องกันการกระจายของเชื้อนะคะ ตัว H นะคะ เรื่องของการล้างมือ ล้างมือบ่อยๆนะเจ้า ไปสัมผัสจับสิ่งนั้นก่อนที่จะกินข้าว ก่อนที่จะเอาอะไรที่สัมผัสกับหน้านะคะ ให้ล้างมือก่อนนะคะ ตัวที่สาม ไอ้ตัวที่สี่นะคะ เป็นตัว T นะคะ ในเรื่องของอุณหภูมิร่างกายนะเจ้าเนาะ มันสังเกตอุณหภูมิร่างกายว่า เอ๊ะ วันนี้ฉันตัวรุ่มๆ มีไข้ก็นะ ถ้ามีตัวรุ่มๆ มีไข้ก็คือสังเกตอาการแล้วก็คือวัดไข้นะเจ้า ที่อีกตัวนึงนะคะ จะเป็นการ testing เป็นการตรวจหาเชื้อนะคะ ถ้าเราอยู่ในกลุ่มเสี่ยงสูงนะเจ้า เราควรไปติดต่อหน่วยงานเพื่อจะตรวจหาเชื้อโรคนะคะ เชื้อโควิดนะเจ้า ว่ามีการติดเชื้อก่อเนี่ยนะคะ เจ้า ตัว A ตัวสุดท้ายเป็นเรื่องของแอปพลิเคชันนะเจ้า ผู้สูงอายุที่มีสมาร์ทโฟนนะเจ้า ถือว่าสามารถดาวน์โหลดได้นะเจ้า ในเรื่องของไทยชนะและก็หมอชนะนะเจ้า ในการที่จะลงทะเบียนเข้าออกสถานที่ต่างๆที่ตัวเองได้ไปเนี่ยนะคะ เจ้า หรือถ้าท่านไหนที่บ่มีบ่มีแอปพลิเคชันเนาะ เราก็สามารถลงทะเบียนที่จุดที่เขาเพิ่งลงทะเบียนการเข้าแล้วก็หลังออกได้นะคะ
เจ้า
ค่ะ สำหรับการปฏิบัติ ดี เอ็ม เอช ที ที เอ นะเจ้า ก็เป็นการปฏิบัติที่จะทำให้ผู้สูงอายุนะเจ้าห่างไกลจากโควิดนะเจ้า
เจ้านอกจากนั้นก็บ่ได้ลืมไปฉีดวัคซีนเนาะป้องกันโรคโควิดสิบเก้าในผู้สูงอายุแล้วก็
เจ้า อ่าเจ้า เจ้า
กลุ่มผู้ป่วยโรคเรื้อรังอย่างตัวเนาะแล้วก็แม่หญิงท้องนะเจ้าอันนี้เป็นกลุ่มเสี่ยงที่ตอนนี้คุณหมอก็รณรงค์ให้ไปฉีดวัคซีนกันนะเจ้าที่สำคัญก็อยู่ในบ้านหันว่าช่วงนี้ต้องสวมหน้ากากอนามัยตัวเองแม่นค่ะเจ้าเวลาอยู่บ้านเองนะเจ้าอืมเจ้าอันนี้ก็หัน
เจ้าเจ้า เจ้าใช่ค่ะ แล้ว
ทางท่านอธิบดีกรมอนามัยท่านคุณหมอสุวรรณชัยวัฒนะยิ่งเจริญชัยเพิ่นก็บอกว่าไปสำรวจอนามัยโพลปรากฏว่าคนที่อยู่ในบ้านในจองเนี่ยก็กลัวคนที่ไปบรรยากาศข้างนอกเอาเชื้อโควิด
เจ้า
สิบเก้า มาแปดผู้สูงอายุป้าอุ๋ยแม่มอนในบ้านเนี่ยเจ้าเพราะนั้นก็ต้องรณรงค์เนาะสวมหน้ากากอนามัยในบ้านตัวแล้วก็อย่างก็กินข้าวกันก็ช่วงนี้ห่างกันไว้หน่อยวะบ่บ่ให้กินข้าวด้วยกันเตื้อเนาะ
เจ้า เจ้า
<laughs> เว้นกันสักวางนึงเนี่ยเจ้าอันนี้ส่วนใหญ่คนบ้านเฮาต้องกินข้าวด้วยกันเนาะอันเป็นหมู่เป็นจูมเนี่ยตอนนี้เปิ้นว่าให้เว้นกันอยู่ช่วงห่างๆกันสักหน่อยช่วงนี้บัดนี้กินข้าวด้วยกันเตื้อนะเป็นหมู่เป็นจุมนะเจ้าอันนี้คุณหมอเปิ้นก็ฝากเอิ้นมามีเวลาแหมน้อยเดียวเจ้าเพื่อท่านผู้ฟังครอบครัวมก.ป้าอุ้ยแม่มอนเกษตรกรอยากจะอันติดต่อทีมงานกลุ่มพัฒนาการส่งเสริมสุขภาพวัยสูงอายุศูนย์อนามัยที่หนึ่งเชียงใหม่กรมอนามัยที่คุณสุพรรณีวงแก้วเพิ่นทำงานอยู่เนาะวันนี้ก็ได้หูหลักในการเกี่ยมเกษียณอายุอย่างมีคุณค่าพาชีวะยืนยาวติดต่อกลุ่มเฮาได้เลยเนาะที่ศูนย์ ห้า ส ม สองเจ็ดสอง เจ็ดสี่ศูนย์นะเจ้า ศูนย์ห้าสาม สองเจ็ดสอง เจ็ดสี่ศูนย์ ต่องานกลุ่มพัฒนาการส่งเสริมสุขภาพวัยสูงอายุนะเจ้าทีมงานคุณสุพรรณีวงแก้วเพิ่นก็พร้อมให้กับแนะนำในการดูแลสุขภาพเสียดายเวลาเฮาเสี่ยงเห็นแล้วนะเจ้าคุณสุพรรณีมีอย่างเพิ่มเติมช่วงท้ายเจ้า
ก็ฝากเรื่องของการออมสุขภาพนะเจ้าเนาะในด้วยด้วยในเรื่องของแปดพฤติกรรมที่พึงประสงค์เจ้าถึงแม้ว่าจะมีเงินออมเป็นสิบสิบล้านนะเจ้าแต่ว่าถ้าเกิดขาดการออมสุขภาพนะเจ้าเกิดการเจ็บป่วยหลังเกษียณมานะเจ้าเงินสิบสิบล้านก็ช่วยอย่างบ่ได้นะเจ้าฉะนั้นการออมสุขภาพนะเจ้าจะทำให้ผู้วัยเกษียณนะเจ้าเป็นวัยเกษียณที่มีความสุขนะคะมั่งคั่งนะคะแล้วก็ยั่งยืนนะเจ้า
เจ้า มีตึงเงินเนาะแล้วก็สุขภาพกายใจที่ดีตัวเนาะแล้วก็สังคมเฮาก็ดีตัวนะเจ้าบ่ดีฮื้อพ่ออุ้ยแม่มอนผู้สูงอายุเฮาง่อมนะเจ้าเพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็อยู่ห่างๆเพิ่นน้อยแล้วก็บ่ได้ลืมในเรื่องของการดูแลสุขภาพให้แข็งแรงไปเยี่ยมผู้สูงอายุก็ต้องสวมหน้ากากอนามัยกันตัวนะเจ้าช่วงนี้งดกิจกรรมตั้งนอกตัวเนาะสำหรับผู้สูงอายุเฮาตัวช่วงนี้อยู่บ้านทำกิจกรรมในบ้านในจองนะเจ้าเวลาเฮาเสี่ยงแต่แต่ละขอบคุณท่านผู้ฟังที่ติดตามรับฟังรับชมทางสถานีวิทยุมก.มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จังหวัดเชียงใหม่ออนไลน์ทั่วโลกขอบคุณคุณสุพรรณีวงแก้วจากทีมงานศูนย์อนามัยที่หนึ่งเชียงใหม่กลุ่มพัฒนาการส่งเสริมสุขภาพวัยสูงอายุศูนย์อนามัยที่หนึ่งเชียงใหม่กรมอนามัยก็มีคุณหมอนงนุชภัทรอนันตนพเป็นผู้อำนวยการศูนย์อนามัยที่หนึ่งเชียงใหม่กรมอนามัยดูแลอยู่นะเจ้าก็ติดตามกันได้เรื่องสุขภาพโทรศัพท์ศูนย์ห้าสาม
เจ้า
สองเจ็ดสอง เจ็ดสี่ศูนย์ต่อกลุ่มพัฒนาการส่งเสริมสุขภาพวัยสูงอายุนะเจ้าปะกันได้ในเตื้อต่อไปสถานีวิทยุมก.เชียงใหม่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ออนไลน์ทั่วโลกยินดีจัดนักสวัสดีเจ้าคุณสุพรรณีวงแก้วเจ้า
เจ้าสวัสดีเจ้า